เนี่ยทุกคนขัดไม่ออกนะครับ
ได้แค่รอยแมวข่วน
ใช่ได้แค่แบบเป็นรอยแมวข่วนนะครับ สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้พี่กิตก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาทำการแนะนำนะครับ นี่เลยครับทุกคนครีมขัดสีรถ Cana พี่กิตซื้อมาที่ Lazada เก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าทุกคนมันจะได้ผลไหม เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ เดี๋ยวเราเอาแผลนี้เลยนะทุกคน กลิ่นแรงมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราลองมาพิสูจน์กัน ว่าขัดแล้วจะกลายเป็นสีดำไหมเฮ้ย เหมือนจะได้ผลนะครับทุกคน <laughs> ได้ผลจริงด้วย เฮ้ยทุกคน แค่เก้าสิบเก้าบาทนะครับทุกคนได้ผลนะครับ เอาเดี๋ยวเราหาแผลต่อไป เดี๋ยวเราจะมาลองกับแผลนี้นะครับทุกคน เรียบร้อย ได้ผลนะครับทุกคน นี่ครับได้ผลจริงๆนะครับ แผลแมวข่วนแผลแมวข่วนก็หาย นี่เลยอ้วนชัดๆนี่เลย เห็นชัดไหม นี่นะทุกคนเป็นแมวข่วนเลยนะ
ชัด
เอานะ โอ้โหทุกคนแค่เก้าสิบเก้าบาท ดีมากเลยนะครับ โอ้โห
สำหรับรถสีดำอย่างเดียวเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะใช้กับสีอื่นได้มั้ง เฮ้ย แต่แบบ แต่แบบออกจริงอ่ะ นี่นะทุกคนเป็นแผลหินกระเด็นใส่นะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า ลึกไปถึง เอ่อ น่าจะเป็นสีรองพื้นเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะลองขัดดูนะ อ๋อ ไม่ได้นะครับทุกคน ถ้าสีแบบลึกไปถึงสีรองพื้นแล้ว ไม่ไม่ได้นะครับ เนี่ยทุกคนขัดไม่ออกนะครับ
ได้แค่รอยแมวข่วน
ใช่ได้แค่แบบเป็นรอยแมวข่วนนะครับ ถ้าแบบลึกๆไม่ได้นะครับ เอาละครับทุกคน ก็เป็นอันว่า ครีมขัดสี Cana ดีจริงนะครับ ออกจริง รอยแมวข่วนแล้ว <coughs> รอยแมวข่วนรอยอะไรนี่ออกเลยนะทุกคน อันนี้พี่กิตขอแนะนำนะครับ ที่ Lazada แค่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ลองสั่งมาขัดดูกันได้นะครับ ทุกคน เอาละครับพี่กิตก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ